อ๋อกลองยาวนะครับน่าจะมาเอาอัฐินะ อ่าออกแล้วนะครับผมอั่งเปานะ เมื่อคืนก็หลังจากเมื่อคืนฉายโต้รุ่งนะครับผู้ของเหลือเยอะนะยังขึ้นไม่หมด แต่ค่ำคืนนี้นะครับเรามาจะมาดู New วันใหม่ภาพยนตร์นะเป็นหนังของอำเภอห้วยราชนะครับ ทางโน้นก็อำเภอห้วยราชนะครับแต่อยู่คนละหมู่บ้านแต่ส่วน New วันใหม่นี้อยู่ ในสนวนเลยนะครับผมบ้านแกจะอยู่ตรงนี้นะตรงข้าม ทางเข้าวัดตรงนี้นะครับ นี่ การประกอบนะโอ้ประกอบได้เร็ว นะครับประกอบเอาประกอบเอาแล้วก็สวมสวมเอาสวมเอานี่ <laughs> เออ อันนี้จอกี่เมตรนี่ฮะ
จอสิบเมตรครับ
โอ้มานี้ลงจอสิบเมตร โอ้แต่ละช่องสองเมตรวันนี้ใหญ่แท้
บาทช่องละสองเมตร
เออโอ้จึงนี้เธอประเซ็งที่เตอ <laughs> นี่ฮะงานงานแกก็มีมาบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับในวันใหม่
เรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่ชุกแต่ว่าก็พอมี
เรื่อยๆเนาะ อ่าพอมีก็ได้ทุกเดือนอยู่เนาะ
ได้ทุกเดือน
มีงานเข้าทุกเดือนนะฮะ อันนี้ก็เช่นกันก็เป็นคิวของในวันใหม่ภาพยนตร์นะครับก็สนใจติดต่อหน่วยนี้ได้นะครับที่เบอร์โทรอะไรครับผม เอา
ศูนย์เก้า จำเบอร์มาหน่อยเบอร์ในมุกรถหน่อย
อ๋อเบอร์อยู่หน้ารถอ่ะเดี๋ยวจะ ไปดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลืม อ่ะ จอสิบเมตรกำลังติดตั้งอยู่เดี๋ยวมาดูเบอร์ก่อนครับลืม อ่ะนี่เบอร์อยู่นี่ครับเจ้าภาพท่านใดที่ต้องการนะนี่วันใหม่ภาพยนตร์นะครับอยู่อ่ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หกนะเก้า สอง แปด สี่ เก้า หกนี่ นะครับผมอยู่หน้ารถหน่วยนะ <laughs> เบอร์ ธรรมดาเลยเนาะเจ้าเจ้าเจ้าของอาจจะจำไม่ได้นะต้องเขียนไว้อย่างเงี้ยโอ้สี่ สิบเมตรก็โค้งนะมีโค้งด้วยเออทำไม่ธรรมดาแล้วงานนี้ โอ้ของจอสีส้ม ส้มสวย เป็นสีที่เจ้าของแกชอบ <laughs> น่าจะใช่นะ <laughs> น่าจะใช่ อ่า นะครับรถหน่วยวันนี้มาสองคันนะฮะ อ่าคันนั้นอีกคันหนึ่งเนี่ยคันคันนี้นะครับรถหน่วยคันนี้คนดูนะเป็นแสนเลยนะครับแค่รถหน่วยคันเดียว <laughs> นี่ใช้ขึ้นกี่ชั้นกันนี่
ไปเจือน
สามชั้นใบเจือน
บาท
อ๋อใบเจือนใบเจือนประมุยตะมุยตะซอ หกหกเสานะครับ ก็สามชั้นเนี่ย โอ้สูงเนาะ ก็ดูโครงเกมแต่ตะล็อกมีแต่สองเมตรสองเมตรเลยเนี่ย สิบเมตรพอดีหนึ่งสองสามสี่ห้านี่สิบเมตรพอดี นะฮะอ่ะให้แกลงไปก่อนนะ